แอนยองซิลเยโอลิโอบุน JK คารีวิวยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวเรือรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสในวงการเรือหรู เรือคันนี้ไม่เพียงแต่โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัย แต่ยังรวมเอาความหรูหราความแข็งแรงและสมรรถนะระดับสูงไว้อย่างครบถ้วน เริ่มจากภายนอกก่อนเลยตัวเรือถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่โค้งมนแต่แฝงความดุดัน ท้องเรือทำจากวัสดุคอมโพสิตคุณภาพสูงที่ทั้งเบาและแข็งแรง ทนทานต่อแรงกระแทกและคลื่นลมได้อย่างดีเยี่ยม ด้านหัวเรือมีดีไซน์ทรงแหลมช่วยให้แล่นได้อย่างรวดเร็วและตัดคลื่นได้อย่างนุ่มนวล สีภายนอกเคลือบด้วยระบบกันรอยขั้นสูงทำให้เงางามอยู่เสมอ แม้จะใช้ไปนานหลายปี ไฟส่องสว่างภายนอกเป็นแบบเลดรอบคันให้แสงสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน ไม่ว่าจะจอดที่ท่าเรือหรือแล่นในน้ำมืดๆ ก็ยังดูสวยเด่นเป็นสง่าด้านท้ายเรือมาพร้อมแพลตฟอร์มสำหรับเล่นกีฬาทางน้ำและพื้นที่นั่งพักผ่อนที่สามารถจัดเป็นโซนนั่งรับลมหรือปาร์ตี้เล็กๆ ได้อย่างสบาย เข้าสู่ภายในกันบ้างภายในเรือถูกออกแบบให้กว้างขวางและสะดวกสบาย ใช้วัสดุตกแต่งคุณภาพสูงไม่ว่าจะเป็นไม้แท้หนังแท้และสเตนเลสขัดเงาพื้นที่ห้องนั่งเล่นมีโซฟานุ่มขนาดใหญ่ โต๊ะกลางทำจากกระจกนิรภัยและหน้าต่างรอบด้านที่สามารถมองวิวทะเลได้ 360 องศา ห้องครัวขนาดกระทัดรัดแต่ครบครันด้วยเตาไฟฟ้า ตู้เย็นขนาดใหญ่อ่างล้างจานสแตนเลสและช่องเก็บของมากมายทำให้การทำอาหารกลางทะเลเป็นเรื่องง่าย ห้องนอนมีการจัดแสงแบบอบอุ่นเตียงขนาดควีนและควบคุมระบบปรับอากาศแยกอิสระทำให้คุณพักผ่อนได้อย่างเต็มที่แม้อยู่กลางน้ำ ในด้านสมรรถนะเรือรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลคู่กำลังสูง ให้แรงม้ารวมกว่า 1,200 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 45 นอตระบบขับเคลื่อนและพวงมาลัยตอบสนองได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพคลื่นแรง ระบบกันโคลงอัตโนมัติช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกมั่นคงและไม่เวียนหัวแม้จะเดินทางเป็นเวลานาน ระบบนำทางและความปลอดภัยก็จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ตรวจจับวัตถุ ระบบ GPS ความแม่นยำสูงกล้องมองรอบเรือและสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉินพร้อมทั้งมีเรือยางกู้ภัยติดตั้งมาด้วย เผื่อกรณีฉุกเฉิน ในด้านการใช้งานจริงเรือรุ่นนี้เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวที่ต้องการพักผ่อนในวันหยุด หรือแม้กระทั่งนักธุรกิจที่ต้องการใช้เรือเป็นสถานที่จัดเลี้ยงส่วนตัว ความเงียบของเครื่องยนต์และการเก็บเสียงภายในห้องเครื่องทำให้การสนทนาและการพักผ่อนเป็นไปอย่างราบรื่น ส่วนเรื่องราคานั้นเรือรุ่นนี้ในตลาดประเทศไทยมีราคาประมาณ 68 ล้านบาท แต่ถ้าสั่งเพิ่มออปชั่นพิเศษ เช่นระบบโซลาร์เซลล์หรือระบบเสียงรอบทิศทางระดับ high-end ราคาก็อาจพุ่งไปถึงกว่า 75 ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ ทั้งในแง่ของคุณภาพสมรรถนะและความหรูหรา สุดท้ายนี้เรือรุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่ ความปลอดภัยสูงสุดและดีไซน์หรูหราที่ไม่ตกยุคไม่ว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยหรือนักพักผ่อน มันก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว และนี่คือการรีวิวเรือสุดพิเศษจาก JK Car Review หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถเรือและยานพาหนะสุดเจ๋งจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้า